ศาสนาพราหมณ์ ศาสนาพราหมณ์เกิดในประเทศอินเดียโดยชาวอารยัน ผสมกับชาวดราวิด วิวัฒนาการของศาสนาพราหมณ์นั้น จะมีอยู่สี่ยุคด้วยกัน ยุคแรกเป็นยุคอารยัน ยุคอารยัน เชื่อในเทพเชื่อในสิ่งต่างๆของธรรมชาติ อาจจะเป็นต้นไม้ใหญ่หรือว่างูแผ่แม่เบี้ย หรือว่าดวงอาทิตย์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต่อมาเป็นยุคพระเวท มีคัมภีร์ เป็นมีคัมภีร์ แล้วก็แบ่งเทพเป็นแบ่งเทพต่างๆ พระอินทร์ก็เกิดในช่วงนี้นะครับ เทพที่ตามธรรมชาติก็มีนะครับ ต่อมาก็สิ้นสุดด้วยความเชื่อเรื่องพระพรหม ต่อมายุคที่สาม ยุคที่สามคือศาสนายุคพราหมณ์ ยุคที่สองคือยุคพระเวทนะครับ ขอโทษที ยุคที่สามคือยุคพราหมณ์ จะมีความเชื่อเรื่องปรมาตมัน คือวิญญาณอันยิ่งใหญ่ ที่เรียกว่าพรหม ยุคนี้ถือได้ว่าเป็นเอกเทวนิยมนะครับ มีความเชื่อเรื่องเวียนว่ายตายเกิด และก็เป็นยุคที่มีที่มีคัมภีร์อาถรรเวทนะครับ แล้วก็บวก ก็บวกเทพเจ้าจากพระจากที่มีแค่พระพรหมองค์เดียว บวกพระวิษณุซึ่งเป็นผู้รักษาและศิวะผู้ทำลาย พระพรหมคือผู้สร้างนะครับ แล้วก็ขอย้อนไปพระเวทหน่อยนะครับว่า ยุคพระเวทเนี่ยมีคัมภีร์ คัมภีร์ก็จะมีสามอย่างก็คือฤคเวท ยชุรเวท และสามเวทนะครับ ซึ่งจะอธิบายในตอนต่อไป ต่อมาอ่ายังไม่จบครับ ศาสนาพราหมณ์ก็จะมีระบบการแบ่งวรรณะด้วย ต่อมายุคที่สี่ ยุคฮินดู เมื่อศาสนาพุทธรุ่งเรืองมาก เหล่าพราหมณ์ก็มีความวิตกกังวลว่า เอ๊ะ จะเอา จะให้คนมานับถือพราหมณ์ฮินดูยังไงให้มันเยอะเหมือนเดิม ก็เลยเอาความเชื่อของพุทธมาผสมกัน ว่าเป็น ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของร่างอวตารของพระนารายณ์นั่นเอง และก็ฮินดูเนี่ยจะมีความเชื่อเรื่องพระตรีมูรติ เป็นยุคพหุเทวนิยมนะครับ มีความเชื่อปรมาตวัน ปรมาตมันเป็นวิญญาณที่ใหญ่ เป็นวิญญาณใหญ่ ส่วน อัตมันคือวิญญาณย่อยที่เกิดมาจากปรมาตมันนั่นเองนะครับ จะมีความเชื่อเกี่ยวกับ เริ่มยุค ถึงยุคสิ้นสุดของโลก แล้วก็จะมีการทำลายล้างโดยพระศิวะนั่นเอง แล้วก็มีการสร้างขึ้นมาใหม่เวียนไปเรื่อยๆ มีความเชื่อเรื่องกรรม แล้วก็เกิดคัมภีร์อุปนิษัท ซึ่งเป็นบทสรุปของคัมภีร์ทั้งสี่ครับ ต่อมาจะ ว่าด้วยว่าด้วยเรื่องคัมภีร์นะครับ คัมภีร์คัมภีร์แรก คัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์นะครับ ขอโทษนะครับ ว่า เป็นคัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์ก็คือคัมภีร์พระเวทนะครับ คัมภีร์จะประกอบไปด้วยสามอย่างในช่วงแรกนะครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้าง ฤคเวท ฤคเวท ก็คือจะเป็นคัมภีร์ที่เก่าที่สุด ใช้เกี่ยวกับอ้อนวอนของอ้อนสวดบทอ้อนวอนแก่พระเจ้า ส่วนอย่างที่สองคือยชุรเวท ยชุรเวทนั้นจะเกี่ยวกับการประกอบพิธีกรรม อย่างที่สามคัมภีร์สามเวท คัมภีร์สามเวทนั้นจะเกี่ยวกับ บทถวายน้ำสรงแก่พระอินทร์นะครับ ซึ่งทั้งสามอย่างนี้รวมกันแล้วก็จะกลายเป็นไตรเพทครับ อย่างที่สี่ที่เพิ่มเข้ามาจะเป็น อาถรรเวท จะว่าด้วยคุณไสยและอาคม สาเหตุที่ต้องเพิ่ม อาถรรพ์คัมภีร์อาถรรเวท เพราะว่าเพื่อให้ได้ตามครบพระพักตร์ของพระพรหมนั่นเองครับ ต่อมาเราจะว่ากันเรื่องวรรณะกันนะครับ วรรณะในสังคมอินเดียนั้น มีความเชื่อว่าเกิดมาจากส่วนต่างๆของพระพรหม โดยพราหมณ์ มาจากปากของพระองค์ พระพรหมนะครับ ขอโทษ วรรณกษัตริย์ก็คือแขนมาจากแขนของพระพรหม วรรณแพทย์มาจากท้องของพระองค์ของพระพรหมขอโทษอีกทีนะครับ แล้วก็ วรรณสูตรมาจากเท้าของพระพรหม ผมเป็นหวัด ส่วนวรรณจันทานวรรณจันทานก็คืออวรรณะหรือว่าไม่มีวรรณะนะครับ เกิดจากพ่อแม่ที่ต่างวรรณะกัน โดยส่วนใหญ่แล้วพ่อแม่ นั้น พ่อจะมีวรรณะที่ต่ำกว่าแม่นะครับ ส่วนต่อมา นิกายสำคัญ นิกายหลักๆของ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้นจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันครับ ศาสนาพรหม มีความเก่าแก่ที่สุด เชื่อถือพระพรหมนะนับถือพระพรหมนะครับ พระพรหมถือว่าเป็นผู้สร้างนะครับ ต่อไปนิกายไสวะ ไสวะหรือศิวะหรือพระอิศวร เป็นเทพผู้ทำลาย เป็นนิกายที่ใหญ่ที่สุดในอินเดียแล้วนะครับ มีความเชื่อเรื่องบรรลุโมกขศักดิ์ สิ่งที่สังเกตจากการนับถือ จะเห็นได้ว่าเทวสถานเนี่ยจะมีศิวลึงหรือโยนี ศิวลิง ศิวลึงจะหมายถึงพระอิศวร ส่วนโยนีจะหมายถึงพระแม่อุมา สัตว์พาหนะของพระอิศวรนั่นก็คือ โคนัน โคนันทิ หรือวัวนะครับ ต่อมานิกายไวษณพ หรือวิษณุหรือพระนารายณ์นั่นเองครับ เป็นเทพผู้รักษา ยึดถือหลักโยคะสามเพื่อบรรลุโมกขสะ เช่น กรรม กรรมก็คือกรรมโยคะคือหน้าที่ ชยานะโยคะ หมายหมายถึงการพิจารณาให้รู้ภาวะอันแท้จริงของตนนะครับ ส่วนภักติโยคะแปลว่าความจงรักภักดีต่อพระเจ้านั่นเอง นอกจากที่ต้องทำโยคะสามแล้ว ผู้นับถือนิกายนี้ต้องกระทำตามตบรติหกประการ คือหลักๆก็คือทำดีเว้นชั่วนั่นเองนะครับ ส่วนนิกายสุดท้ายนิกายสักยติเป็นเทพเกี่ยวกับผู้หญิง ส่วนใหญ่จะเป็นเทพพระแม่อุมา พระแม่อุมาเนี่ยเป็นชายาของพระศิวะนั่นเองนะครับ พระแม่อุมานี่จะมีอยู่สองร่าง พระแม่อุมาจะอยู่ในร่างที่ดีนะครับ ส่วนกาลีคือเจ้าแม่กาลีคือร่างชั่วร้ายนะครับผม หลักธรรม หลักธรรมของศาสนาพราหมณ์นะครับ ขึ้นด้วยหลักธรรมสิบประการกันเลย หติ ทฤติ ขอโทษนะครับ หฤติ หมายถึงกล้า ความกล้าหาญ ความมั่นคง และความเพียรพยายาม กัสมา ความอดทนอดกลั้น ธรรมะ ความข่มใจ อสเตยะ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติเยี่ยงโจร ซึ่งตรงกับศีลข้อที่สองในพุทธศาสนา สาวจะ ทำใจให้บริสุทธิ์ ทำให้กายให้บริสุทธิ์ด้วย อินทรีย์อะไรไม่รู้นะครับ แปลว่าการควบคุมความรู้สึก ที่ หมายถึงปัญญา วิทยาหมายถึงปรัชญา สัตยะ หมายถึงความซื่อสัตย์ อโกธะ ความไม่โกรธนะครับ ต่อไปหลักที่จะออกบ่อยที่สุดคือ หลักอาสมสี่นะครับ หลักอาสมสี่ แบ่งตามนี้นะครับ จากร้อย ยี่สิบห้า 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 และยี่สิบห้า ในช่วงแรก จะเป็นช่วงพรหมจารี คือการศึกษาเล่าเรียนประพฤติพรหมจรรย์ พิธีเกี่ยวกับ ประพฤติพรหมจรรย์ก็คือ เกี่ยวกับพรหมจารีในช่วงนี้ก็คือ อุปนสัญญาการก็คือการคล้องด้ายวัชโยปวีต เพื่อทำการศึกษาเล่าเรียน ต่อมาช่วงที่สองคือคฤหัสถ์ คฤหัสถ์คือช่วงวัยครองเรือนหรือทำกิจการ ช่วงที่สาม วานปรัสถ์ คือช่วงละบ้านสู่ป่านั่นเองนะครับ ละบ้านก็มอบทรัพย์สินมรดกให้แก่ลูกหลานของตัวเอง และก็ ตัวเองก็ เข้าป่าไปบรรลุธรรม เพื่อ ยุค อาสมสุดท้ายคือสัญญาสีหรือเรียกอีกอย่างว่าวิศวการ ก็เกี่ยวกับบำเพ็ญต้องบำเพ็ญสมาธิเพื่อบรรลุให้ให้บรรลุโมกขสะ ต่อมาที่จะเน้นก็คือ ปุรุสา ปุรุ สาธะ ซึ่ง ผมได้เน้นไว้แล้วว่า จะตรงกับช่วงไหนของอาสมสีบ้าง ช่วงที่สองคฤหัสถ์จะมีอยู่สองอย่างนะครับ คืออัฏฐะ อัฏฐะก็คือว่าหาเงินนั่นเอง อย่างที่สองกามะ หาความสุขทางโลก โดยชอบธรรมนะครับ ไม่ใช่ ประพฤติผิดในกามนะครับ อ่า อย่างที่สามก็คือธรรมะ อยู่ในช่วงวานปัตคือละบ้านสู่ป่านั่นเอง จะเกี่ยวกับศีลธรรม และสุดท้าย สี่โมกขสะ อยู่ในช่วงของสัญญาสี คืออิสรภาพทางวิญญาณอุดมคติในชีวิตนะครับ หลักภควัทคีตา หลักภควัทคีตา คือบทเพลงแห่งพระเจ้า จะปรากฏเรื่องในภารตยุทธ ที่พระกฤษณะคนขับรถได้สอนเกี่ยวได้สอนหลักการ เป็นกษัตริย์ที่ดีแก่พระอรชุน หลักภควคีตานี้เป็นถือว่าเป็นหัวใจของปรัชญาของฮินดูเลยทีเดียว และเป็นเพื่อชี้ทางเพื่อให้เข้าถึงพระเจ้า เคยเห็นตัวนี้ไหมครับ คุ้นๆไหมครับ โอมนั่นเอง โอมเป็นอักษรเทวนาคีนะครับ อะแปลว่าศิวะ อุวิษณุ มะพรหมนะครับ ต่อมาหลักทัศนะทั้งหก นัทัศนะแรกคือสังขยะ ว่าด้วยอาศัยปัญญา ที่สอง โยคะ รู้แจ้งและปฏิบัติเพื่อให้ใจบริสุทธิ์ สาม นายาคยะ อ่านไม่ถูกครับ ขอโทษที เลิกทำกรรมไม่ดี สี่ ไวเสนิกะ รู้แจ้ง ห้า วิวมังสาคือพิธีกรรม หก เวตาตนะ โอ้ย อ่านไม่ถูก ช่างมันเถอะ ชื่อว่าพรหมคือทุกอย่าง โลกก็ใช่นะครับ โดยจับคู่ เช่น หนึ่ง คู่กับสอง ก็คือสังขยะ กับโยคะ สามกับสี่ นาตยะ กับไวเสกะ อ่านยาก ห้ากับหก วิมังสากับเวทนะ พิธีกรรม พิธีกรรมที่จะชอบออกข้อสอบ อย่างแรกคือพิธีสังสการหรือเป็นพิธีประจำบ้านนั่นเอง เป็นพิธีตั้งแต่วัยเกิดถึงวัยแต่งงาน เน้นว่าอยู่ในวัยพรหมจารีนะครับ อาสมพรหมจารี ทำให้เกิดความบริสุทธิ์แก่กายและใจ อีกพิธีหนึ่งคือพิธีศาสตร์ พิธีศาสตร์คือพิธีที่อุทิศบุญให้แก่ผู้ล่วงลับบรรพบุรุษนะครับ ผู้ชายจะเป็นผู้ประกอบพิธี ทำไมถึงว่าชาวอินเดียส่วนใหญ่นั้นถึงไม่ชอบผู้หญิงไม่ชอบไม่ชอบหรือไม่นิยมมีลูกผู้หญิงก็เพราะพิธีนี้นะครับ แล้วก็จะใช้ข้าวปิณฑะเพื่อประกอบพิธีครับ